สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok to home dot com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะฮะวันนี้ผมมาในหมวดของหูฟังฮะเป็นสิ่งที่น่าสนใจเลยเพราะตัวนี้คือ nubwo NT เก้าหกศูนย์ นะครับเป็น headphone นะครับที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับจาก nubwo ซึ่งตัวนี้นะครับผมจะบอกว่าดีไซน์เนี่ยล้ำมากๆ สวยมากๆเลยนะครับ ซึ่งวันนี้นำมาให้ดูหลายสีมากๆเลยเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตัวกล่องกันก่อนนะครับ เริ่มจากในส่วนของด้านหน้านะครับ จะมองเห็นตัวสินค้าได้ชัดเจนมากๆเลย เพราะว่าตัวนี้เป็น headphone ที่นะครับเขาต้องโชว์สรีระกันหน่อยนะฮะเพราะว่ารูปลักษณ์เขาเนี่ยสวยพอสมควรเลยนะครับ นี่คือในส่วนของด้านหน้า และในส่วนของด้านหลังเนี่ยนะครับ ผมจะให้ดูนะครับ คือในส่วนตรงนี้นะฮะเขาจะมีรายละเอียดบอกนะครับ ก็ตาม step นะครับของอุปกรณ์นะครับ ก็จะบอกรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นขนาดนะครับ ขนาดของเสียงนี้รับได้เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ ลักษณะของตัวสินค้าเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งบอกตรงนี้หมดเลย ขนาดของเจ้าตัวนี้นะครับ แรงขับเขาก็จะบอกด้วยว่าเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมว่าเราไปดูในส่วนของด้านในกันดีกว่า วันนี้นำมาให้ดูถึงสี่สีประกอบการตัดสินใจที่มันชัดเจนกันไปเลยว่า สีไหนสวยหรือไม่สวยหรืออะไรยังไงก็เลือกเอาตามใจชอบเลยแล้วกัน ไปชมกันเลยฮะ เย้ เฮ้ ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้ากันแล้วนะครับสำหรับเจ้า nubwo NT เก้าหกศูนย์ นะฮะ นี่คือหน้าตาของมันนะครับ เห็นไหมฮะ และสิ่งที่เขามีมาให้เนี่ยจะเป็นแจ็คนะครับ สามจุดห้า มิล ซึ่งมีไมโครโฟนในตัวนะครับ สามารถปรับลดเพิ่มเสียงได้นะครับ อยากจะได้แบบไหนเสียงระดับไหนเลือกเอานะครับ และจุดไคลแม็กซ์ของเรามันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเจ้าหูฟังตัวนี้นะครับ nubwo NT เก้าหกศูนย์ เนี่ยนี่คือหน้าตาของเขานะครับ ลักษณะของอ่าวัสดุตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็จะมีหนังเทียมตรงนี้เห็นไหมครับ หนังเทียมเนี่ยก็จะเป็น หนังเทียมด้านบน แล้วก็เป็นหนังเทียมตรงหูฟังตรงนี้ ซึ่งความกว้างความยาวเนี่ยของหูฟังตัวนี้อยู่ที่ สามสิบมิลลิเมตรนะครับ และข้างๆเนี่ยการออกแบบถือว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดีไซน์ดีเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเอาจากความรู้สึกผมผมว่าออกแบบมาได้สวยมากสำหรับ nubwo ตรงนี้นะครับนี่นะครับ สามารถปรับระดับได้ด้วยนะครับ กดปรับระดับลงเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงได้นะครับ อยากจะได้ระดับไหน ให้มันเหมาะกับสรีระตัวเองก็สามารถเลือกได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นี่นะฮะในส่วนของแจ็คให้ดูกันอีกสักรอบหนึ่งเป็นหัวทองนำสัญญาณได้ดีอย่างแน่นอน เรามาดูในส่วนของจุดเด่นกันบ้างตัวนี้จุดเด่นนะครับออกแบบมาได้โดดเด่นเลยอย่างแรกเนี่ยให้ดูตัวสีขาวเลยโดดเด่นไหมก็ดูนะครับเนี่ยใส่แล้วมันจะโดดเด่นเลยนะครับเออดูอินเตอร์ดีนะครับเมกามากๆเลยนะครับสำหรับการออกแบบนะครับตัวเสียงนะครับสามารถขับเสียงได้กว้างมากนะครับกว้างสุดๆไปเลยนะครับสำหรับการขับเสียงเดี๋ยวกว้างยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปฟังเสียงกันนะครับจุดเด่นอย่างสุดท้ายเลยคือตัวนี้นะครับเป็นแจ็คเดียวนะครับรูเดียวเลยนะครับเสียบเนี่ยสามารถเอาไปใช้เนี่ยนะครับเสียบเข้านะครับจะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกเอามาใช้นะครับกับตัวนี้ซึ่งเอาไปเสียบกับ Input ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กโทรศัพท์หรืออะไรพวกนี้ใช้ได้เลยเสียบแล้วจะสามารถใช้ได้แต่ถ้าเอาไปอัดเพลงเนี่ยก็คิดดีๆนะครับเพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยศักยภาพมันจะมีจำกัดอยู่นะครับถ้าเอาไปใช้ก็อาจจะ ดูยุ่งยากหน่อยก็ไปซื้อไมค์ดีๆแล้วกันนะครับใครจะเอาไปร้องเพลงอัดเพลงอะไรอย่างนี้นะครับเอาแบบนี้เอาไปใช้ให้มันอยู่ในศักยภาพของมันเอาไปพูดโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ใช้ได้อย่างแน่นอนนะครับนี่คือจุดเด่นอย่างสุดท้ายผมว่าเราไปฟังเสียงกันดีกว่าว่าเสียงมันจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับผ่านเจ้าหูฟังตัวนี้นะครับ nubwo NT เก้าหกศูนย์ นะครับนี่นะครับคืออุปกรณ์ที่ผมจะใช้เปิดก็คือ Samsung เอส เจ็ด ของผมเองนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไร กว้างจริงๆครับผมบอกเลยนะฮะใครได้ไปนี่คุ้มมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะครับ เสียงเบสนี่หนาแบบว่า คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะฮะ ฟังกันดูครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงนะครับจากการโทรกันบ้างเมื่อกี้ฟังเพลงกันแล้วมาฟังเสียงจากการโทรเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรเนี่ยผมจะพูดใส่ตรงนี้เห็นไหมครับเห็นไมค์ไหมฮะนี่นะครับคือไมค์นะครับซึ่งมันสามารถปรับได้นะครับมาฟังกันเลยฮะ โทรหาพี่ชายดีกว่า ฮัลโหลทำอะไรอยู่อะ
นั่งเล่นเกมอยู่
กินข้าวยัง
ยังเลย
นี่กำลังรีวิวอยู่นะเนี่ยเสียงพี่กำลังเข้ามาในกล้องนะเนี่ย
อ้าว
เฮ้ยทำเสียงหล่อๆหน่อยดิ
อ้าวสวัสดีครับ
<laughs> เสียงเข้าไมค์ชัดมากเลยเนี่ย
เหรอ
เออ <laughs> แค่นี้แหละบ๊ายบายนะเจอกัน
โอเคโอเค ครับ
<laughs> ตัวนี้รับเสียงนะครับได้แต่ยี่สิบเฮิร์ตซ์ถึง สองหมื่น เฮิร์ตซ์เลยนะครับได้ตั้งแต่ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ต่ำสุดๆเลยจนถึงนู้นเสียงสูงสุดๆเลยนะครับ สองหมื่น เฮิร์ตซ์นะครับกำลังขับอยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิวัตต์นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับเป็นหูฟังที่อยู่ในมาตรฐานที่มันอยู่ในระดับกลางนะครับอาจจะไม่ high-end ก็อยู่ในระดับกลางที่ใครสามารถจับต้องได้นะครับอยู่ในระดับนี้นะครับผมลิงก์สินค้าอยู่ด้านล่างเลยสำหรับใครที่สนใจอยากจะได้ไปครอบครองนะครับช่องทางการติดต่อเช่นเดียวกันอยู่ด้านล่างหมดแล้ว ตอนนี้เรามีนะครับหมวดเปิดใหม่ก็คือหมวดของดนตรีก็อย่าลืมเข้ามาติดตามกันด้วยเลือกซื้อสินค้ากันด้วยตอนนี้ก็จะมีเรื่องของโค้ดส่วนลดนะครับรอฟังกันด้วยว่ามันจะเป็นอย่างไรเรื่องราวของโค้ดส่วนลดเนี่ยมีมาช้านานแล้วนะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็รอติดตามกันด้วยลิงก์สินค้าอยู่ตรงนี้ Subscribe ให้ด้วยตรงนี้ขอบคุณที่รับชมครับ